ไอ้เหี้ยขี้มูกโดนกูได้ไอ้สัตว์ มาเอายัง จุ๊บนะ
เออ
ดูมันเดินหนีไอ้เหี้ย
ค้างเลยดิค้างเลยดิ
สัตว์หันหน้ามา
เออ
โอเค มา
โอเค นะนี่
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
มึงฟังกูบ้างข้อเสียที่มันต้องปรับนะให้พี่ปรับให้มันพี่ปรับได้พี่รักมันมันสร้างพี่มาแต่มันต้องปรับคือมึงฟังเด็กอันเนี้ยมันเหมือนคนในบ้านมึงเนี่ยเพื่อนมึงจริงๆเออฟังกูก่อนไม่ใช่
อืม เอาแต่ปรับคนละครึ่งนี้ดีนะพี่หมอ แต่แต่พี่อ่ะก็อย่างที่บอกอย่างนี้
แต่พี่ใจร้อนพี่ผิด
คีคีสองคนเนี่ยเข้าใจกันแล้ว
อืม
พี่หมออ่ะคือเรื่องไอ้พวกกินดื่ม อะไร
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เออเปปะทำตัวแบบ แบบเลื่อยเปื่อยอ่ะอันนั้นน่ะคือพี่หมออ่ะเขาอยากให้เลิกแต่เขาก็ยังไม่เชื่อพี่ว่าพี่จะเลิกขาดเพราะฉะนั้น
ก็เป็นธรรมดาเพราะมันจะไม่เชื่อ
พี่ก็ต้องพิสูจน์ให้เขาให้ได้แต่ถ้าทำไม่ได้สังคมรอเลยว่า
ก็ไม่ต้องมาเคารพกัน
อ่าเป็นไอจากเป็นท่านเอพี่เอทนายไพศาลเป็นไอไอเอเลยนะ
ก็ไม่ไม่ต้องอย่า มันไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วเพราะคำพูดมันเป็นนาย
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้เข้าตัวได้
เออ มันไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วและอย่างไม่กินจริงเพราะอะไรสุขภาพพี่ไม่ได้แล้ว
อ่า อ่าส่วนอีกอันนึงคีย์นึงคือพี่อยากขอพี่หมอว่า
ฟังบ้าง
ฟัง ฟังโทรคุยกัน
อย่าให้คนอื่นมาหลอกใช้เป็นเครื่องมือเยอะและอย่าบอกว่าเพื่อนทิ้งไม่ทำมีแสงแล้วไม่ช่วยเขาบางคนเขาหลอกใช้เราทั้งมึงทั้งกู
อ่า อ่า
แล้วเข้าทางเขาด้วย
อ่าตอนนี้ก็คุยกันดีๆก็ถือว่าโอเคฟังได้
แล้วพอพอพอพี่ไม่ช่วยปุ๊บโทรไปฟ้องหมอปลาไอ้หมอปลาบอกเห็นป่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันทิ้งเขาหารู้ไหมอย่างที่จำได้เลยเคสมรดกนี่ขำที่ไหนทุกวันนี้บอกกูจะฟ้องมึงด้วย
อ่า อืมอืม
โอ้โหแบบสุด
อ่ะก็มีอะไรโทรคุยกัน
เนี่ยจำได้ไหม
ได้ไหม ได้นะอ้าว
ไม่อีกเรื่องนึงไอ้ป้าที่ที่ที่ไปทำเรื่องหวยที่ที่กกอกอะที่ออกของกระแสอะ
อ่า
พี่ยังพี่ไม่เคยอะไรกับป้านะป้าบอกอย่างนี้บอกพี่ผมไม่นะ ป้ามาจากหมอปลาหมอปลาเขาเคารพป้ามาก
อืม
ป้าไม่ต้องมาให้อะไรผมส่งไลน์หาพี่ทุกวันอยากให้ทนายไปสารอย่างนี้ปีใหม่อย่างนี้บอกไม่เอาครับเพราะป้ามาจากหมอปลาหมอปลาก็ช่วยป้าจริงๆอะไรที่ป้าผิดพลาดไปแล้วแก้ไขนะแต่ป้าไม่มีเจตนาหรอก
อืม อืม
ที่ออกผมกระแสไปเห็นว่าไอ้เรื่องถูกหวยทิพย์อะไร
อืม
ถ้ามันรู้ว่าอะไรที่มันส่งมาแล้วความเป็นเพื่อนของพี่อะที่ส่งมอบไปให้มันอะมันจะผ่านบุคคลที่สามเห็นเองแต่ใครที่มันปั่นมันเสี้ยมอะ
อืม
เอางี้พูดวันนี้จบไลฟ์เลย ถ้ากูเฮี้ยนะเพื่อน สังคมอะจัดการกูแน่นอน แล้วกฎหมายก็เอากูติดคุกด้วยแต่ถ้ากูไม่เฮี้ยนะมีแต่กูเจริญขึ้นเจริญขึ้นแต่ถ้าแพงจริง
อืม
กูอะโรบินฮูดกูเอาเงินคนรวยมาช่วยคนจน กูบอกเลยคดีหลายคดีที่กูทำที่พี่หนุ่มสั่งมึงบอกให้ช่วย ทำหมดครับไม่เคยเก็บตังค์เขาด้วยแต่บางเคสไม่เก็บตังค์ไม่อะไรนะ
อืม
เอาตังค์ไปเสียให้ด้วยเอาที่มาจำไว้ไปบอกว่านู่นนี่นั่นพี่แบบสาธุสุดท้ายมี message มาขอโทษว่าต้องโกหกเพราะกลัวไพศาลไม่ช่วย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาฟังคนกลางนิดนึง พี่
ว่า
ไลฟ์อยู่เนี่ยตอนนี้อยู่สองคนเนี่ย เนี่ยตอนเนี้ยอยู่พี่เอ ทนายไพศาลกับหมอปลาเนี่ยนั่งคุยกันเมื่อกี้จุ๊บเหม่งกันไปสองสามทีแล้วพี่
ใครทุบอ่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บไม่ใช่ทุบจุ๊บจุ๊บพี่จุ๊บ
ใครจุ๊บใครอ่ะ อ๋อต้องทุบดิจุ๊บทำไมเราต้องทุบ
<laughs> เฮ้ยเขาเขาหวานดีกันนะเพื่อนเมื่อกี้นะดีกันนะพี่
ใครพูดใครเป็นคนพูดใครเป็นคนพูด
อ่ะพี่คิดว่าใครพูดอ่ะ
ไม่ผมผม
ก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นไพศาลดิ
เออ
ไอ้เลี่ยนแบบนี้จะมีใครอ่ะเลี่ยนแบบนี้ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> เรื่องนี้มีคนเดียว <laughs> อ่ะ
จุ๊บจุ๊บเหม่งมันพี่
เนี่ย
คือคือตอนนี้เดี๋ยวอธิบายพี่ก่อนคือหมอปลาเนี่ยเขาอยากให้พี่เอ๋ปรับปรุงตัวไอ้เรื่องกินดื่มอะไรเนี่ยเรื่องทำตัวเหลวแหลกทั้งหลายเนี่ยพี่เอ๋ก็บอกว่าหยุดมาสองสามเดือนแล้วแล้วก็เดี๋ยวให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็บอกว่าถ้าวนกลับไปเนี่ย เขาเนี่ย
ไม่ต้องมาเคารพ
ไม่ต้องมาเคารพทนายไพศาลเลย อ่าส่วนพี่เอ๋
มันไม่เดี๋ยวก่อนแล้วทุกวันนี้มีคนเคารพเหรอ
<laughs> ทุกวันนี้มีคนเคารพเหรอ
โอ้ยจะจุกเลย มีลูกพี่กูด้วยเนี่ย
<laughs> เออนั่นน่ะดิ
อ่า
เต็ม <laughs> เต็มเหนียวอ่ะส่วนส่วน พี่หมอปลานะแต่พี่เอ๋บอกว่าอยากให้พี่หมอปลามีอะไรอ่ะ ฟังกับเขาก่อนโทรคุยกันแล้วก็ตอนนี้ปลดบล็อกปลดเบอร์อะไรเรียบร้อย เออมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งไปพูดอะไรอย่างเงี้ย เออเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าคนจะมาหลอกใช้พี่หมออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มามาดิสพี่เอ๋
อืม อืม
อ่าตอนนี้ออกมาเป็นแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งก็คือพี่พี่เอ๋แม่งกินแตงโมจะลูกหนึ่งแล้วพี่ไม่หยุดเลยเนี่ยตอนนี้ไม่รู้เป็นเบาหวานจากไหนก็ไม่รู้
<laughs> อร่อย มันทำกับข้าวให้กิน
อ่า พี่อ่ะพี่พี่ในมุมสอง สองคนนี้พี่พี่มีอะไรอยากบอกเขาหน่อยไหม
มันมีหรอกก็ ก็งอนกันไปงอนกันมาอะแต่ว่าก็เข้าใจทั้งคู่แหละ
อ่า
อืมแต่ว่า แต่ว่าก็ บอกไอ้คนที่มีหนวดอะบอกไอ้ไอ้ไอ้ ทนายนั่นอะทนายคอยทนายนะ
อ๋อ อ่าทนายอ่าว่าไงพี่
อืมทนายบอกจะโทรมาร้องไห้บ่อย
<laughs>
เราก็รักเพื่อนนะพี่
ทะเลาะกับเพื่อนก็โทรมาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็รักมันไง
อืมโทรไปร้องผมร้องไห้โอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้จะเป็นจะตายมันไม่เข้าใจผมมัน อืม
อืม
<laughs> ก็จริงก็จริง
นั่นน่ะ
ก็จริงแต่พี่หนุ่มอวยพรผมว่าไงปีใหม่ขอให้เอดีกับหมอปลาเร็วๆนะ
อ่า
<laughs> พี่หนุ่มเดินบอก
ใช่
เห็นไหม
ใช่ใช่
ได้
อ่ะมุมพี่หมออ่ะไหนบอกพี่หนุ่มถือว่าอันนี้ถือว่าเราดีกันยัง
ดีพี่หนุ่มแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นแค่ผักชีโรยหน้าพี่หนุ่ม
เนี่ยเห็นป่ะ
อ่ะพี่หนุ่มยังหัวเราะเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เขาหัวเราะปกติทุกคนก็หัวเราะ
ไม่ทำไมปลารู้อะ
ไง
ก็เขาขับเป็นแบบนี้ตลอดอยู่แล้วพี่หนุ่ม
เออเออ
พี่พี่ว่ารอบนี้ปรับได้ไหมรอบนี้ปรับ
ใช่วันนี้นี่ป๋องป๋องกพลโทรสามสายก็เหมือนสามสายให้ป๋องกพลเข้าไป
อ่ะ มีป๋องกระพงโทรสามสายด้วย งานหยาบแล้วยุ่ง <laughs> นี่ลามทั้งวงการแล้วนะเนี่ย
ป๋องป๋อง ไอ้
ไอ้หนูว่าไงน้องรัก
พี่ป๋อง
น้องรัก
พี่ป๋องอยู่ในสายกับกันจอมพลังกับหมอปลาแล้วก็ทนายไพศาลเนี่ยเขาทะเลาะกัน
พี่ป๋องสวัสดีครับพี่
แล้ว
คนคนชั่วๆมารวมตัวกันได้ยังไง
<laughs>
พี่เป็นคนไม่ดี
เออ
พี่ไม่เอาหรอกพี่ไม่ไป
ดีเหรอ
โอ้โหคนดีคน
ดีเหรอ
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่อยากอยู่กลุ่มนี้อันตรายไม่เอาหรอก
ดี
เนี่ยนี่นี่เขาไลฟ์อยู่ด้วยนะ
เขาไม่ใช่คนดีทั้งนั้นเลยไงอย่าเอาพี่ไปอย่าเอาพี่ไปเกือบพูดได้เลยหนุ่ม พี่รักพวกเราเมียพี่
เฮ้ยนี่กันจอมพลังนะช่วยสังคมนะหมอปลาเขาช่วยเหลือสังคมนะ
บอกเมียบอกไม่เอา โอ้ยนั่นฉาก
ไพศาลก็ช่วยเหลือสังคมนะไม่คนไม่คนดีเหรอ
ฉากบังหน้าฉากบังหน้า
ฉากบังหน้า
บังหน้าทั้งนั้นแหละ
จริงเหรอ
นี่นี่เสาหลักของวงการมาเลยเนี่ย
ปลาก็ไม่คนดีโอ้ยตายแล้ว
ไม่ตอนนี้เขากำลังจะฝากฝากเอ๋ไพศาลหน่อยได้ไหมอยากให้แบบช่วยดูแลหน่อยได้ไหมเพราะเอออยากให้ให้แบบว่าเป็นเหมือนแบบคนอื่นๆที่ป๋องปั้นมาอะไรเงี้ยเอ๋ไพศาลน่ะ
ไอ้ไอ้นั่นชั่วหนักเลยนะนั่นชั่วหนักเลยนะ
เล่น
นั่นชั่วหนักไอ้โนมไอ้ตัวนี้หนักสุดเลย
นะ
จริงเหรอ
พี่ป๋อง
หนัก
เห็นนะ
พี่ป๋องขอโทษนะขอโทษนะพี่อะไรที่ล่วงเกินขอโทษพี่นะ
มึงตัวดีเลยไพศาลมึงนะมึงกูมึงก็ด่าไอ้หนุ่มด่าไอ้หมอปลาด่าทุกคนนะ
อ้าว
เนี่ย
นี่เห็นไหม
คนหนึ่งมึงเนี่ย
เอามึงก็รู้นี่
อยู่อ๋ออยู่กับคนนี้ด่าคนนั้นอยู่คนนั้นด่าคนนี้ด้วย
เนี่ย
ใช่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 พี่ป๋องสอน
ใช่พี่กันจริงๆไพศาลเป็นไงจริงๆระวังตัวนะทุกคนนะนี่เตือนเลยนะ
โอ้
ไม่ตอนเนี้ย ไพศาลน่ะเขาทะเลาะกับปลาอยู่
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
แล้วปลาตอนเนี้ยก็แบบเออก็ก็บอกเขาแล้วบอกเออเขาให้อภัยได้อยากให้ทำตัวใหม่
อืม
ก็ต้องถามมันว่า
ไม่ใช่พี่หนุ่ม ไอหมอปลามันมาขอโทษผม
ทำตัวใหม่ไหมไพศาลน่ะ
หืม
ไอหมอปลามันมาขอโทษผมมันติดต่อกันให้มันจะขอโทษผม
อะไรนะ นี่ไงเห็นไหมล่ะ ก็คนอย่างเงี้ยมึงแค่ภัยมาเลยดู คนอย่างเงี้ย
<laughs>
เออแล้วทำไมหมอปลาเขาไปโกนคิ้วทำไมอ่ะ
เตือนทุกคนนะผมเตือนทุกคนนะผมระวังไว้เลยนะพี่กันนะพี่หมอปลาพี่หนุ่มนะ ไพศาลเนี่ย ไม่อยากจะด่าโอ้นี่มันชั่วจริงระวังพวกเรา
กูกูไม่เหลือดีเลย
ไม่แล้วก่อนการพี่ถามหน่อยรับรับรับปลาไปโกนคิ้วทำไมกันอ่ะไอ้ปลา
เออพี่โกนคิ้วไหม
ทำหนังหนัง
อ๋อเล่นหนังเล่นหนังเล่นหนัง
เล่นหนังพี่พศอ่ะพี่หนุ่ม
เป็นดาราละ
เล่นหนังของพี่ของพี่พศอ่ะ
ไอ้เรื่องอะไรอ่ะ
หลวงพี่แจ๊ดอ่ะ
เรื่องไอ้ป๋องหอยป๋องเนี่ย ไอ้ไปไป
ว่าก็รอคิวมึงอยู่
ไปเล่นกับพี่ป๋องเหรอไอ้โคกะโหลกอะไรอ่ะ
ไม่ได้เล่นครับพี่หนุ่ม
ไอ้โคก็หลบ
อ๋อทำไมปลาไม่เล่นอ่ะไม่เล่นให้คนอย่างนี้เหรอ
ก็พี่หนุ่มเล่นไหมไม่เหรอ
เออ
ก็พี่หมอปลาเขาไม่ได้กับโกบอยหลวงพี่แจ๊ส ที่เขาไปโกนหัวโกนคิ้วเนี่ยตอนแรกคุณนึกเขาบวชจริง หรือเขาบวชหน้าไฟให้เด็กเขา
เอาพี่พี่พี่แต่แต่พี่พศเขาขอคิวพี่อ่ะไอไอโคกะโหลกอ่ะเป็นตัวม่วงๆอ่ะพี่พี่หนุ่มอ่ะ
อุ้ยยังเดี๋ยวใจเย็นดิพี่ไม่ว่างเลยไอ้ไอ้ป๋องไอ้ป๋องกำกับด้วยไอ้ป๋องกำกับก็
เนี่ยเขาเขาทำหมู่บ้านเสร็จเลยนะ
เหรอ
เดือดร้อนไปหมดอ่ะอย่าไปนั่นเลย
ไม่ใช่ไอ้หนุ่มมึงไปรับปากเขาแล้วพี่พศมึงก็ไปเล่นเขาหน่อย
เออ
เฮ้ยพี่หนุ่มแกสร้างบ้านเสร็จแล้วนะแกรอคิวพี่คนเดียวนะ
<laughs> ไอ
เขารอคิวพี่หนุ่มคนเดียวนะ
ไอตัวม่วงๆอะนะไอตัวตัวม่วงๆอะนะ
ถ่ายที่สระบุรีอ่ะ
<laughs> ตำนานเลยอะตำนานเลยอะ
ไปรวมตัวกันได้ยังไงวะแต่ละคนโอ้โห
เนี่ย อ่ะอันนี้อันนี้เขาเขากลับมาตอนเนี้ยเขาจะกลับมารักกันนะพี่ป๋องอวยพรความรักระหว่างหมอปลากับทนายไพศาลหน่อยครับพี่
พี่การครับพี่หนุ่มครับ มึงสองคนก็รู้นะเดี๋ยววันหนึ่งวันดีวันวันดีคืนดีเขาก็ดีกันเดี๋ยวพอวันหนึ่งเขาทะเลาะกันเนี่ยแล้วพอวันหนึ่งเขาก็กลับมาดีกันเนี่ยมึงจะเชื่อได้ไงสองคนนี้เนี่ยมันจะกลับมาดีกันรักกันตลอดไป
<laughs> เออ
เนี่ยก็เพราะมันเป็นคนอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> เพราะมันเป็นคนอย่างเงี้ยที่มันเที่ยวพี่หนุ่มอะเขารู้เรื่องดีเที่ยวผู้หญิงทุกที่แล้วก็บอกว่าตัวเองเลิกแล้ว
เออ เอา เอา
นี่กูพูดกลางไลฟ์เลย
แล้วคนดูไลฟ์อยู่สองหมื่นกว่าอันนี้ก็อยู่ดีก็ไปพูด
แล้ว แล้วไปทั้งแมกไม้ทั้งเดอะแบงค์ทั้งมีเลียทั้งพาราทุกที่
เห็นนะเห็นนะ
เอา
ใคร
เอาแล้วแล้วคุณรู้แล้วคุณรู้ชื่อได้ไงเนี่ยไพศาล
ก็ไอ้บอลมาบอกไอ้แท็กก็บอก
เอาเอาแล้วเปิดประเด็นใหม่แล้ว
พวกมึงแต่ละคนนะเนี่ยในบรรดาทั้งหมดนะทนายแก้วดีที่สุดบอกเลย
ไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันสร้างภาพ
<laughs> โอ้โห แม่เมื่อกี้พี่หนุ่มแม่งอึ้งไปเลยบอกว่าทนายแก้วดีสุด <laughs> ไปโชว์การแสดงความรักหน่อยดิ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู
อ่ามาอ่าดูอ่าดูอ่า
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆกับพี่น้องนี่เอ
ก็ดีกันก็ดีกัน
เออเอาไหนค้างหน่อยค้างหน่อยค้างหน่อยกล้องจับได้หน่อย
อ เออเออ ดูหน้ามันเดี๋ยว
เอ้ยเขา happy
เอออ่ะจุ่มไหนจุ่มแมง
ไหนหมดอ่ะแล้วแต่พี่เลย
อ่ะจุ่มแมง เออ
ดูหน้าดูหน้าเขาขยะแขยงอ่ะดูแบบ
เออ พอพอละ
<laughs>
พอละ
นี่ดูหน้าเขาดิดูหน้าผมมาทำอะไรกูเนี่ย
มึงอ่ะชอบไปแกล้งเขาไอ้เหี้ย
คน คนเขินพี่คนเขิน
ไม่ได้แกล้ง เนี่ยดู ไม่จริงเนี่ยดูเขาหน้าเขาไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรเลยเขาไม่อยากจะยุ่งเลยแหละ
อ่ะพี่หมอก่อนหน่อยก่อนสักนิดนึง
จับไปบังคับให้เขาต้องคุยด้วยอ่ะ
ไม่หลอกกัน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นั่นแหละ
ก็เขาเกรงใจไงเขาเกรงใจพี่การ
อ่ะเอาคนละครึ่งทางอ่ะยืนกอดกันหน่อยอ่ะอ่ะมาพี่มา
อ่ะ
อาจับมือพ่อไม่ต้องกอดหรอก
อ่ะจับมือ
อ่ะอ่ะกูจับแน่นนะเนี่ย
จับมือ
อ่าอ่าไม่กูเจ็บข้อมืออยู่
เอออย่าไปแกล้งเขาสิ
อ่าจะ อ๋ออ๋ออ๋อจับเบาๆจับเบาๆอ่ะโอเค
อ่ะมองกล้องมองกล้องเออให้พี่หนุ่มด้วยยิ้มให้พี่หนุ่มหน่อย
อ่า
อ่ะพี่หนุ่มดีกันแล้วพี่หนุ่ม
อ่าดีแล้วนะ
แต่ไม่รู้กี่วันนะพี่หนุ่ม
<laughs>
ทำไมกูไม่เห็นตอนจับมือกันอ่ะ
<laughs>
อะไรพี่พี่ป๋อง
ทำไมกูไม่เห็นตอนจับมือกันเลยอ่ะ
เขาพี่ป๋องไม่ได้ดูไลฟ์เด้
ให้ดูที่ไหนกูดูไม่เป็น ไอ้โง่
ดู ดูอะไรไม่เป็นกู ยุคไหนแล้วเนี่ยดูอะไรไม่เป็น โอ้
กูก็ดูไม่เป็น
ดูไลฟ์ไม่เป็นพี่หนุ่มพี่ป๋องดูไลฟ์ไม่เป็น
กูก็ดูไม่เป็น
ดูเป็นแต่ที่เขาส่งมาในไลน์อ่ะ
พี่ป๋องโทรมาทำไมพี่ป๋องโทรมาทำไมอ๋อเว้ยหนุ่มโทรไปจะบอกพี่ป๋องอย่างนี้หนุ่มจะบอกว่าหนุ่มจะบอกว่าเมื่อคืนน่ะอาเตแม่งโคตรกากเลยเนอะ
ว่า
เอาแล้วก็ด่าออกไร
นี่กูนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนะมึงรู้ตัวไหมเนี่ยกูนอนไม่หลับมานะ กูแม่งแบบที่นอนไม่หลับเครียดเลยจริงๆแพ้แมนยูในบ้านสิบคนเนี่ย
จริงเหรอ จริงเหรอนอนไม่หลับทำไม คราวที่แล้วก็ร้องไห้คราวที่แล้วก็ร้องไห้เหมือนไฟสารทิ้งแล้ว
ก็มันแพ้แมนยูในบ้านนะ
ผิดหวังมากแม่งกูจะ
อาร์เซนอลนะดิ
เออ
โอ้โหยังเชียร์อีกเหรอไอ้ทีมอย่างเงี้ย
อาร์เซนอล
อ่า
อาร์เซนอลแม่งก็แค่คุกกี้เห็นไหมล่ะเมื่อคืน
เห็นป่ะพี่หนุ่มพูดนะเออ
<laughs>
สัตว์เลยเว้ย เฮ้ยเครียดเว้ย เครียดเว้ยเที่ยวดีกว่าเว้ย
เนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยแล้วแล้วปลากระป๋องเห็นไหมเนี่ยปลา
เดี๋ยว
ครับ
กระป๋องนั้นไปทำรายการกันแล้วนะ แล้วแล้วเมื่อก่อนกูก็ตั้งชื่อมานะเออพี่พี่ป๋องมาทำไหมปลากระป๋องกับปลาเนี่ยไม่ทำอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ทำกูไม่ทำก็ล็อกกูอุ้ยแม่งไปทำกันสองคนนะเงียบเลยไม่บอกกูสักคำ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือรายการปลากระป๋องเนี่ยคุณกรรชัยเป็นคนตั้งชื่อ แต่ตอนทำไม่ชวนเขาไปทำ
ใช่
โอ้โหโคตรโจทย์เลย
ใช่
ไอ้พี่ลุงมันเอาไปทำ
คุณกรรชัยตั้งชื่อแต่พี่ป๋องกับพี่หมอเอาไปทำกันเอง
ใช่
ครบได้
โอ้แต่ละคนแสบทุกคนเลยมากู โอ้ปวดหัววะ
เออบัน บันเทิงเอาเอาเอาพี่ พี่
โอเค
ได้ได้จัดไปพี่รบกวนรบกวนนะ
ขอให้พี่ปากับพี่ไพศาลดีกันรักกันนะด้วยความ
พี่ป๋องพี่หนุ่มสวัสดีครับ
ครับครับพี่พี่ปอง
เป็นห่วงนะคิดถึงนะ
ครับพี่ผมมี
โอเคจ้ะโอเคจ้ะคิดถึงจ้ะ
member ฝากนะพี่ป๋อง
ได้จ้าได้จ้า โอเคจ้ะ
ได้พี่ขอบคุณมากขอบคุณมากเนี่ย
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แกครับ
จ้าจ้าจ้า